สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการฟ้องคดีครอบครัวนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็จะมาแนะนำกันเรื่องการฟ้องหย่านะครับ ฟ้องหย่าเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะ หญิงฟ้องชายนะ เท่าที่ผมทำงานมานะครับ หญิงจะฟ้องชายมากกว่า ชายจะฟ้องหญิงเนี่ยมันมันก็มันก็มีนะมันยากส่วนใหญ่ชายจะฟ้องหญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะจะเอาเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงมีชู้มากกว่านะครับ เอาเป็นหลัก แต่ส่วนผู้หญิงจะฟ้องชายเนี่ยบางทีก็ผู้ชายมีหญิงอื่นมีเมียน้อยทิ้งร้างตบตีด่าทอพ่อแม่ ไม่เลี้ยงดูนะครับ สมัครใจแยกกันอยู่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ย ผู้หญิงจะฟ้องซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็พอหลังจากฟ้องเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ คือถ้าผู้หญิงฟ้องผู้ชายโดยที่ไม่มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ หมายความว่าคำว่าเด็กนี่ก็คืออายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ถ้าไม่มีเด็กเลยเนี่ย ก็จะฟ้องได้ปกติไม่ต้องเอาลูกเนี่ยไปไต่สวนด้วยนะครับไม่ยุ่งยากไม่ต้องส่งสำเนาคำฟ้องไปให้สถานพินิจไม่ให้ไม่ต้องให้ทางผอ.สถานพินิจมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับเด็กนะครับ ว่าใครจะเป็นใครจะเลี้ยงดูเด็กใครจะปกครองเด็กอะไรตรงนั้นนะครับ ถ้าไม่มีเด็กมาเกี่ยวข้องเลยเนี่ย งานมันก็ง่ายนะครับ ก็แค่เราก็ตั้งฟ้องไปอ้างกฎหมายแพ่งมาตราอะไรหนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับ พอเราส่งหมายได้จำเลยมาต่อสู้หรือไม่ก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่คดีครอบครัวเนี่ย จะจบกันที่งานไกล่เกลี่ยนะครับ ศาลก็จะให้ดูว่าเออทำไมมันอยู่ร่วมกันไม่ได้ยังไงทำไมถึงต้องหย่ามีเหตุแห่งการหย่าไหมคุณไม่รักกันแล้ว คุณจะอยู่กันไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะถ้าหย่ากันไปทรัพย์สินมีอะไรบ้าง มันก็ มันก็แยกย้ายกันไปนะครับ คือผมกำลังจะบอกว่าการฟ้องชู้เออไม่ใช่ฟ้องชู้โทษทีการฟ้องหย่ากันนะนะถ้าไม่มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย คือมันจบง่ายมาก ศาลเองก็ดูว่าไอ้ไอ้คนสองคนเนี่ย ถ้ามันลงมันถึงขนาดต้องฟ้องหย่ากันแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะมากลับมาอยู่กันเนี่ย คือมัน คือมันก็ยากนะ ก็ ศาลมักจะเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งพูดว่าทำไมผมถึงฟ้องหย่าคุณทำไมฉันจึงฟ้องหย่าคุณ คุณไม่เลี้ยงดูฉันหรือว่าคุณมีหญิงอื่นหรือคุณมีชู้หรือคุณทิ้งร้างฉันไปเกินกว่าหนึ่งปีหรือว่าสมัครใจแยกกันอยู่เกินกว่าสามปีหรือว่า เอ่อด่าทอฉันถ้าเป็นผู้ชายก็ติดคุก เกินกว่าหนึ่งปีมีคำพิพากษาแล้วติดคุกไป ติดคุกไปซะเมียเมียมันก็ฟ้องหย่า ผัวมันก็อยู่ในคุก เมียมันก็ฟ้องหย่าเสร็จแล้วมันก็เอาคำพิพากษาหย่าไปจดหย่าเองเลยผัวออกจากคุกมาอ้าวชิบหายแล้วกู เมียกูฟ้องหย่าซะแล้ว แทนที่จะเป็น คนดีกับก็เตะเมียซะงั้น เข้าเรือนจำใหม่ ทำร้ายร่างกาย <laughs> เห็นไหม เรื่องบางอย่างคือบางทีมันก็ไม่จบนะครับบางที คือมันพูดได้นะถ้าเกิดเราอ่ะเรา เราไปรับงานมาเนี่ย เอา พื้นๆก่อนเลยนะครับ ถ้าเราจะฟ้องหย่าเนี่ยสมมติหญิงไปฟ้องชายเนี่ย มันก็มีเหตุอะไรทิ้งร้างแยกกันอยู่ด่าทอหมิ่นประมาท ชายมีหญิงอื่น ไม่สามารถจะอยู่ร่วมกันได้ติดคุกอะไรก็ว่ากันไปพอเราฟ้องหย่าโดยที่ไม่มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย จากประสบการณ์เลยนะอันนี้จากประสบการณ์ตรงๆเลยนะ ไม่เคยสืบพยานเลย นัดแรกเนี่ย แทบ จะจบเลยนะครับอ่ะให้อีกนัดหนึ่งแล้วกัน อีกนัดหนึ่งก็อาจจะตกลงกันเรื่อง สิน สมรสนะครับหรือก็หนี้สินบ้านใครจะผ่อนบ้านใครจะ ใครจะรับโอนไปรถใครจะเอาเงินในธนาคารมันก็ส่วนใหญ่ก็ตกลงกันเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ที่มันจบกันช้าได้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเรื่องเงินนะครับไอ้เรื่องหย่านี่ ปกติแล้วศาลก็เออนะถ้า ไม่มีอะไรกันก็จะหย่ากันไปไม่มีสินสมรสด้วยอะไรมาคุณก็ไปจด ทะเบียนหย่าไปคุณก็ไม่ต้องมาฟ้องก็ได้เนี่ย ถอนฟ้องไปแล้วก็ไปจดหย่าเลยก็ง่ายไม่ต้องมารอคำพิพากษาอีกตั้งเดือนนึงอะไรเนี่ยคุณก็จูงมือกันไปจดทะเบียนหย่าเลย ถ้าเขาถ้าเขาเห็นดีตรงนั้นด้วยก็ ก็เดินไปจดหย่าก็จบแต่ถ้าเกิดอีกคนเขาก็ไม่ยอมอ่ะ ผมไม่ยอมหย่าผมจะสู้คดีเพราะไม่มีเหตุสู้ไปศาลก็ศาลก็ไม่สืบอยู่ดีนะ ก็เออเนี่ยคุณเนี่ยเขาอยู่ด้วยคุณไม่ได้ถ้าเกิดศาลพิพากษาว่าไม่มีเหตุในการหย่ายกฟ้อง คุณก็เป็นผัวเมียกันเหมือนเดิมคุณก็ไม่อยู่กัน เหมือนเดิมอยู่ดีอ่ะต่างคนอีกอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่อยากอยู่อีกอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่อยากหย่า มันก็อยู่กันไม่ได้อยู่ดีอ่ะสู้ หย่าไปซะอีกคนก็ไปเริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่จะไปมีสามีภรรยาใหม่ก็ว่ากันไป เอาแบบนี้ไหมล่ะมันดีกว่าไหมส่วนลูกลูกก็โตโตกันหมดแล้วคุณก็ไม่ต้อง มีลูกมาปวดหัวนะ อายุ ก็มากกันแล้วก็ด้วยนะมาวุ่นวายอะไรกันตรงนี้ นะ ศาลเห็นว่าก็ทำคำพิพากษาไปแล้วกัน นะโอเคไหม ยอมกันอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็แบ่งกันไปนี่ก็แบ่งกันไปนะ แล้วคุณก็ไปจดหย่าเอาถ้าเกิดจำเลยเขาไม่ไปโจทก์ก็ไปจดเองนะ ทำไมสามารถจะเจอหน้ากันได้ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ไปดำเนินการเอานะ ส่วนใหญ่นะครับบอกตรงนะส่วนใหญ่ จบกันที่งานไกล่เกลี่ยหมดเลยนะครับ อันนี้แบบเบสิกเลยนะ ไม่มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะ ถ้ามีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเนี่ยมันก็ มันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เพราะว่าต้องเอาเด็กไปไต่สวนส่งให้สถานพินิจค่าเล่าเรียนเอ่ยค่าส่งเสียเลี้ยงดูบุตรเอ่ย ค่านู่นค่านี่วุ่นวายแต่ไม่หมดแล้วเกิดทะลึ่งมีทรัพย์ที่เป็นชื่อเด็กด้วยนะยิ่งไปกันใหญ่เลยชิบหายเลยงานนี้ ไปกันใหญ่เลย นะ เอาแรกๆคือสมมุติ ถ้ามีคนมาจ้างเราเนี่ย ให้ไปฟ้องหย่า ฝ่ายหญิงฟ้องหย่าชายเนี่ยเคสไม่ต้องมีอะไรมากมาย สบายๆ ผมรับสามหมื่น อ่ะสามหมื่นสบายๆสามหมื่น ไม่รวมค่าส่งหมายด้วยนะ ถ้าเกิด รวมค่าส่งหมายเกิดล่อไปสองสามครั้งนึงมันมันก็จุกเหมือนกันนะ ถ้าไกลๆไป อยู่ในเกาะหรืออะไรเงี้ยโอ้ เป็นพันนะครับ ส่วนถ้า ถ้าตกลงกันได้เนี่ย ถ้าทำคำพิพากษาตามยอมเนี่ย มันก็ต้องรออีกหนึ่งเดือนใช่ไหม ว่าเอาหนังสือรับรองถึงที่สุดไปไม่มีใครยื่นอุทธรณ์ฎีกา ฝ่ายโจทก์ก็เอาคำพิพากษาแล้วก็เอาหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด ไปที่เขตก็ไปจด ทะเบียนหย่าเรียบร้อยจบ แต่ถ้าเผื่อว่า คุยกันได้ตกลงกันได้ก็ไม่ต้องรอคำพิพากษาเนี่ยวันนี้มามากันแล้วเนี่ยใช่ไหมมากันหมดแล้ว อ่ะสองคนไปเลยเนี่ยเขตเขตเขตเนี่ยเขตอยู่ ตรงศาลเนี่ยเดินจูงมือไปที่เขตเลยจดทะเบียนหย่าแป๊บเดียว ไม่ต้องรออีกเดือนหนึ่งแล้วเผลอมากกว่าเดือนด้วยซ้ำไป คัดเอกสารนู่นนี่นั่นเห็นไหม มันแล้วแต่นะครับเราเป็นเราทำงานตรงนี้เราก็พยายามหาเรื่องไม่ใช่ไปหาเรื่องพูดผิดเราพยายามหาทางให้เขาจบกันง่ายๆนะครับ พอจบกันง่ายๆแล้วงานเราก็ง่ายงานเราก็ง่ายทำก็น้อยเงินก็เงินก็ได้เยอะไม่ต้องเสียค่าไปศาลเยอะ เพราะว่าคดีคดีเด็กและครอบครัวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จบกันที่โต๊ะหมดอะนะครับ ตอนไปเปิดอบรมกันผมก็บอกแล้วว่า คดีเด็กและเยาวชนคดีฟ้องหย่าฟ้องชู้เออไม่ใช่ฟ้องชู้ฟ้องชู้เนี่ยส่วนใหญ่จะสืบแต่ถ้าฟ้องหย่ากันเนี่ยฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรฟ้องรับรองบุตรส่วนใหญ่จบกันที่โต๊ะหมดอะ ไม่มีมาขึ้นศาลเลย ถึงแม้จะดื้อดึงดึงดื้อดึงดึงเกมไปถึงวันสืบศาลก็จับไก่เกลี่ยอยู่ดีอะ เพราะศาลก็รู้อยู่แล้วว่าคดีแบบนี้คือมัน ปลายทางมันปลายทางมันเป็นแบบนี้ แต่การทำงานของเราการเตรียมงานการเตรียมคำฟ้องการเตรียมเหตุการบรรยายฟ้องการอะไรวุ่นมันมันวุ่นวายตอนฟ้องนะครับหลังจากฟ้องไปแล้วนี้งานง่ายเลย คุยอย่างเดียว งานไกล่เกลี่ยรับหน้าเสือไปอย่างเดียว จบจริงๆเชื่อผม นะวันนี้เราคุยกันเรื่อง ฟ้อง หย่าก่อนนะครับยังไม่มีอะไรซับซ้อนให้คุณเห็นภาพรวมก่อน สคริปต์ผมไม่มีนะไม่ได้มีจดข้อมูลเลยมาเพื่อจะมาพูดผมเล่า ประสบการณ์ไปเล่าไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลไหลไหลไป เพื่อให้คุณเห็นว่า มันอยู่ในหัวแล้วมันมันไม่มีอะไรยากการทำงานมันไม่มีอะไรยากส่วนเรื่องการบรรยายฟ้องก็ปรับเอา คำว่าปรับในที่นี้คือปรับเอาในเรื่องจริง เมียอยู่ยังไงสามีอยู่ยังไงและมีเกิดเหตุอะไรทำไมถึงมาฟ้องอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะอะไรขอศาลได้โปรดคำพิพากษาให้หย่า หากไม่ไปหย่าให้ถือคำพิพากษาไปจดทะเบียนฝ่ายเดียวอันนั้นเป็นรูปแบบ บรรยายไป นะครับไม่มีอะไรยาก ฟ้อง หย่ายังไม่มีอะไรยากยังไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่ว่าจะฝ่ายหญิงฟ้องฝ่ายชายหรือฝ่ายชายฟ้องฝ่ายหญิง โดยที่ยังไม่มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะต้องเน้นก่อนนะ ไม่มีอะไรยากครับ มาวันหลังก็ คลิปต่อไปก็มาพูดถึงการฟ้อง ที่มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้มันจะซับซ้อนขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่ง วันนี้ก็ โอเคนะ